ต่อจากหอโหวดก็สิพาไปเที่ยวบึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด บึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ต่อด้วยหอโหวด สาวๆมาเที่ยวกัน พาเที่ยวบึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ประตูบึงพระลานชัย
แบบว่า ป้าดแบบว่าโตเอาใจบ่ว่าบ่ได้ส่งเบิดเลยทั้งสนุกค่ะเรื่อง บ่ได้
ทั้งแผง
เออแบบว่า
แกงเจ้านี่บ่ส่ง
บ่เว้า เคยบาด แต่ว่าเมษา เด้อ บาดนี้มีตัวเบิ่งบุญล้นทับ บาดนี้ก็ต้องด้วย30เบิด บุญล้นทับบัดนี้อีก
มีเรือปั่นด้วยนะครับ ยามมื้อคืนมันก็สิเปิดน้ำพุ ประกอบแสงสีเสียงเพลง สวยงามยามมื้อคืนนะครับเนาะ ขออนุญาตถ่ายสาวสวยลงช่อง YouTube ในเด้อ เขาข้างเขาประตูหน่อยๆ บึงพระลานชัย บึงพระลานชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ไทยแลนด์ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อมเหสัก นี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพิ่น จังหวัดร้อยเอ็ด หม่องบูชาดอกไม้ดอกตอก สวัสดีครับ ห้ามสูบบุหรี่ เนาะผู้ใดมาแก้บนเนาะนี่เนาะ ผู้คนก็มานมัสการหลายคนเนาะครับ หลายทุกมื้อ บึงพระลานชัย